สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์นิพันธ์ศิริศักดิ์วันนี้นะก็มาเจอกันนะครับ iso 9712เในเรื่องของคุณสมบัติและการรับรองบุคลากรการตรวจสอบแบบไม่ทำลายตอนที่2ต่อนะครับซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยผมก็พูดในเรื่องของขอบเขตและก็คำนำต่างๆนะรวมไปถึงเรื่องของออคำนิยามศับนะครับในเรื่องของ Uh, qualification body นะฮะวันนี้เราคงมาดูกันต่อนะครับในเรื่องของคำนิยามศัพท์ว่ามีอะไรบ้างนะครับก็มีในส่วนของ candidate นะ candidate นี่คือผู้สมัครนะครับเขาบอกว่าบุคคลที่กำลังมองหาคุณสมบัติและการรับรองซึ่งได้รับประสบการณ์ภายใต้การ ดูแลของบุคลากรที่มีคุณสมบัติเป็นที่ยอมรับของหน่วยรับรองนะครับอันนี้คือความหมายของคำว่า Candidate ก็พูดง่ายๆว่าพอไปสมัครนะครับหน่วยการรับรองเนี่ยเขาจะเรียกผู้ที่จะไปรับรองเนี่ยว่า Candidate นะครับในคำต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของเซอร์ติฟิเคตนะฮะเซอร์ติฟิเคตเซอร์ติฟิเคตก็คือใบรับรองนะฮะใบรับรองนี่ก็คือเอกสารที่ออกโดยหน่วยรับรองภายใต้ข้อกำหนดที่ระบุะว่าบุคคลที่มีชื่อได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่กำหนดไว้ในใบรับรองนะครับก็นี่คือเรียกว่าเซอร์ติฟิเคตก็คือใบรับรองนะฮะ ในคำต่อไปก็คือเซอร์ติฟิเคชันนะเซอร์ติฟิเคชันก็คือการรับรองนะครับเขาบอกว่าระเบียบปฏิบัติที่หน่วยรับรองใช้เพื่อยือนยันว่ามีการปฏิบัติตามข้อกำหนดคุณสมบัติสำหรับวิธีการระดับและส่วนอุตสาหกรรมซึ่งนำไปสู่การออกใบรับรองนะคำว่า Certification ก็คือการรับรองเนี่ยก็คือระเบียบปฏิบัตินะ,ะที่หน่วยงานเนี่ยรับรองใช้เพื่อย,ยืนยันว่ามีการปฏิบัตินะครับตามข้อกำหนดคุณสมบัติสำหรับวิธีการระดับและส่วนอุตสาหกรรมซึ่งนำไปสู่การออกใบรับรองนะครับต่อไปก็จะเป็นคำว่า certification body นะฮะอันนี้เป็นคำใหญ่เลยนะครับหน่วยรับรองนะฮะหรือที่เรียก ตัวย่อว่า CB นะฮะ Certification Body นะฮะหน่วยงานที่บริหารระเบียบปฏิบัติสำหรับการรับรองอ้างอิงตามข้อกำหนดเฉพาะที่ระบุนะครับอันนี้นะเป็น c e r t i f i e d Body เลยนะฮะก็คือหน่วยที่รับรองนะครับต่อไปก็จะเป็น Examination Center นะฮะขอโทษนะครับ,นนรบก็ขีดใหม่นะฮะ examination center นะครับก็คือศูนย์สอบนั่นเองนะครับเขาบอกว่าศูนย์ที่ได้รับการอนุมัติจากหน่วยงานรับรองที่ดำเนินการสอบเพื่อรับรองคุณสมบัตินะครับเเป็นอย่างไรผมคงขออญาตขยายความน้ะนิดหนึ่งนะครับ ก็คือปกติแล้วในเรื่องของการรับรองบุคลากรทางด้านเนตนิีเนี่ยซึ่งว่าตาม ISO เกาเ็นเนี่ยกก็จะมี c e r t i f ิฟายบอดนะฮะเป็นองค์กรหรือเป็นหน่วยงานรับรองนะฮะอยู่ข้างบนสุดนะครับหลังจากนะั้นแล้วก็ก็จะมีในเรื่องของ Qualification Body นะครับซึ่งผมบอกไปตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วว่า Qualification Body เนี่ย ก็จะมีได้หลากหลายมากนะครับขึ้นอยู่กับว่าฟิลทางด้านอุตสาหกรรมว่าเป็นด้านอะไรนะครับสมมุติว่ามีเท่านี้นะครับมีประมาณนี้นะครับมี4 q u a l i f i c a t i o n body นะครับหลังจากนั้นตัว q u a l i f i c a t i o n body เนี่ยก็จะมีการ approve นะครับศูนย์สอบนะครับเป็น Uh, Examination Center นะฮะจะเป็นตัวนี้แล้ะครับโยงมาเนะฮะเป็นตัว Examination ชันนะฮะเซ็นเตซึ่งแต่ละ QB เขาก็จะมีศูนย์สอบของเขาเองนะครับอยู่ภายใต้ Qualification Bo d y นะครับโอเคไหมฮะพอเข้าใจนะครับว่า มี CB มี Qualification Body แล้วก็มีเอ a m i n a t i o n Center นนะครับอาจจะใช้ตัวย่อหรือ,อยังไงก็แล้วแต่นะซึ่งศูนย์สอบพวกนี้ก็จะอยู่ภายใต้การอนุมัติรับรองจากา qualification, า qualification Body Qualification Body ก็อยู่ภายใต้การรับรองของ s e r t i f i c a t i o n Body ข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเหมือนกับว่าโครงสร้างของการรับรองนั่นเองนะฮะก็คือมี certification body นะฮะมี qualification body แล้วก็มี examination center นะครับโอเคนะครับเราต่อไปที่ตัวคำว่า general, general examination นะฮะ general examination ก็คืออะไรนะะก็คือ เรื่องของการสอบทั่วไปนะฮะการสอบทั่วไปนะ,ะตัวทีนะฮะการสอบทั่วไปนะฮะการสอบข้อเขียนนะฮะเป็น theoretical examination นะกป็น t h e o r y examination นะฮะ, ination, ะ,ฮะก็ในระดับ1ห,หรือระดับ2เนี่ยเกี่ยวข้องกับหลักการของวิธีการสอบแบบไม่อของวิธีการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะครับก็เป็น พาทของการสอบที่เรียกว่า general examination ใช้สำหรับสอบระดับ1ระดับ2นะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับหลักการของวิธีการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะเราเรียกว่า general examination เป็นการสอบภาคทฤษฎีนะครับต่อไปเป็น industrial Experience นะครับอ i n c e p t i o Experience นี่ก็คือเรื่องของประสบการณ์ในอุตสาหกรรมนะครับประสบการณ์ที่ยอมรับของหน่วยรับรองภายใต้การดูแลคุณสมบัติในการใช้งานวิธีการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะอันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ต้องอธิบายกันนิดนึงนะครับว่าในเรื่องของการรับรองบุคลากรเนี่ย ปกติแล้วคัด d ิเดตนะฮะที่จะเข้ามารับรองเนี่ยเขาจะต้องมีถูกถูกกำหนดนะครับว่าต้องมี experience นะครับในอุตสาหกรรมด้วยก็ซึ่งเดี๋ยวต่อไปก็จะพูดนะฮะว่าต้องมี e x p e เ i e n c e เป็นเวลาเท่าไหร่นะฮะ experience อะไรนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็ต้องหมายความว่า ในการที่จะมารับรองบุคลากร,กรทางด้านในทีเนี่ยคดัดเดืต้องมี e x p e r i e ร c ์นะครับทางด้านอุตสาหกรรมด้วยนะรประกอบกับ Training Hour รนะครับรวมเรื่องของการสอบนะบก็จะครบตาม Requirement ของ iso 9712นะครับในส่วนของ e m p l o y e r e m p l o y e r นี่ก็คือนายจ้างนะครับ นายจ้างนายจ้างก็คือองค์กรที่ผู้สมัครทำงานเป็นประจำนะครับบางครั้งเนี่ยไม่ใช่บางครั้งปกติแล้วคดดีเดตเองจะต้องมีการกรอกใบสมัครนะครับนายจ้างเนี่ยก็จะเป็นผูเ้เหมือนกับยืนยันว่า,าลูกจ้างเขาคนเนี้ยนะครับมีประสบการณ์อะไรอย่างไรทำงานในองค์กร ในตำแหน่งอะไร e อ p e r i ร n ย e อะไรยางไรนะครับอันนี้จะเรื่องของเป็น Employer นะครับต่อไปเป็น Examiner Examiner ก็คือผู้สอบอันนี้สำคัญแล้วครับจะไม่สามารถรับรองได้เลยนะครับถ้าไม่มีบุคลา,ากรนะฮะที่ได้รับการรับรองระ,ระดับ3นะครับ ระดับทรีนะครับเท่านั้นนะครับที่จะเป็น examiner หรือเป็นผู้สอบอตอนนี้ขอพูดในเรื่องของคำจำกัดความของ examiner ก่อนนะครับบุคลกากรที่ได้รับการรับรองระดับ3ในวิธีในวิธีการและผลิตภัณฑ์หรือภาคอุตสาหกรรมที่เขาได้รับอนุญาตจากหน่วยรับรองให้ดำเนินการดูแลและให้คะแนนการสอบรับรองนะครับ ก็หมายความว่าบุคคลที่ได้รับระดับ3เนี่ยจะถูกมอบหมายอำนาจนะฮะจากหน่วยรับรองนะครับให้ดูแลและให้คะแนนการสอบรับรองนะครับปกติแล้วเนี่ยเ,เวลาเราสร้างระบบหรือหน่วยงานรับรองขึ้นมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรา จะยังไม่มี examiner นะที่เป็น level 3สำหรับประเทศที่จะพูดง่ายๆว่าอยู่นอกยุโรปนะครับเพราะว่าถ้าเป็นทางยุโรปทาง ISO ประเทศพวกนั้นเนี่ยเขาทำกันมานานแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมี level 3นะครับ เพราะนั้นสมมุติในเมืองไทยเองจะทำระบบการรับรอง ISO c a s 1 2เนี่ยแล้วไม่มีบุคลาก,กรทางด้านเลเวลทเลยเนี่ยมันก็ไม่สามารถลันระบบการรับรองได้นะครับก็เหมือนกับคำที่ว่าไก่กับไข่ไข่เกิดก่อนกันนะครับก็ว่ากันไปไม่จบนะครับถ้าไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่ ถ้าไม่มีไข่ก็ไม่มีไก่เอ๊ะยังไงงงนะครับเพราะนั้นก็บอกว่าถ้าหน่วยงานรับรองไม่มีเลเวลทรีนะครับที่จะเป็น examiner นะครับมันก็รับรองไม่ได้นะเพราะว่าในข้อกำหนดก็บอกว่าต้องใช้เลเวลทรีเพราะนั้นอย่างประเทศไทยเองนะฮะในตอนเริ่มต้นของระบบเองเนี่ยก็หาเลเวลทีที่ อ้างอิงหรือแอคคอดิ้งมาจาก ISO 9712ไม่ได้นะฮะเพราะนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำการารับรองได้นะฮะในข้อกำหนดของ ISO 9712เขาก็มีพูดไว้นะฮะเพื่อหาทางออกร่วมกันของประเทศนะฮะหรือหน่วยงานที่ไม่มี c e r t i f ิฟายบอดีเขาบอกว่าสามารถที่จะเขาเรียกโนมิเนตนะฮะ Level t r e ขึ้นมาได้แต่ว่า Dominate Level t r e ก็หมายความว่าต้องโด m i n a t e บุคลกรนะฮะที่มีความรู้ความสามารถในวิธีการและผลิตภัณฑ์หรือภาคอุตสาหกรรมนะครับที่เขามีความเชี่ยวชาญนะครับโด m i n a t e ขึ้นมาเป็น Level t r e อย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดนะครับว่าหลังจากที่คุณมีการจัดตั้ง เซอร์ติฟายบอดีหรือ Qualification Body มาแล้วเนี่ยคุณสามารถโดมิเนตเลเวลท3ได้ในระยะเวลาแค่6เดือนเท่านั้นเองนะครับถ้าหลังจาก6เดือนแล้วคุณยังไม่มีเ e v e l ทอยู่ในระบบนี้คุณเรื่องเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับคุณก็จะทำการรับรองบุคลาก,กรไม่ได้นะฮะเพราะว่าเ e v e l 3เนี่ยจะทำหน้าที่ดูแลควบคุมการสอบให้คะแนนบุคลาก,กรที่เป็นเลเวล1 เลเวล2และเลเวล3อันนี้คือส่วนสำคัญนะครับเหมือนเป็นการสตาร์ทระบบน,นะครับเราจะต้องมีการโด m ม n เนตเลเวล3ขึ้นมานะครับซึ่งสำหรับหน่วยงานหรือประเทศที่เขารับรองกันมาแล้วเขาจะไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับโอเคในเรื่องของ Invigilator Invigilator นี่ก็จะคือจะเป็นผู้ควบคุมนะคือเขาก็ เน้นในเรื่องของผู้ควบคุมการสอบเหมือนกันนะก็บอกว่าหน่วยบุคคลที่ได้รับอนุญ,ญาตจากหน่วยรับรองเพื่อควบคุมการสอบให้มไหมมันจะเหมือนกับระบบในมหาวิทยาลัยนะครับเหมือนกับระบบการสอบทั่วๆไปนะครับเขาจะต้องมีกรรมการสอบนะที่เป็นกรรมการชุดควบคุมการสอบบริหารการสอบนะแต่เขาไม่ได้เรียกอร์พิจารณาบริหานเองเขาเรียกคณะกรรมการ ควบคุมการสอบหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะมีการแต่งตั้งอ,า,อาจารย์ให้เป็นผู้คุมสอบนั่นแหละครับอันนี้ก็เป็นระบบเดียวกันนะครับ invigilator ก็คือผู้คุมสอบนั่นเองนะครับพวกนี้ก็จะเป็นคนดูแลให้มีการสอบปเป็นไปอย่างายุติธรรมนะครับไม่ใช่ไปลอกกันนะครับ อย่างนี้นะครับก็คือควบคุมการสอบเหมือนกันการสอบในระบบมหาลัยทั่วๆไปนะครับเรียกว่าผู้ควบคุมการสอบนะครับซึ่งอาจจะไม่จําเป็นจะต้องเป็นรูเลเวลนะครับขอให้บุคคลน,นั้นเนี่ยได้รับอนุมัติหรืออนุญาตจากหน่วยรับรองเพื่อควบคุมการสอบนะครับในเรื่องต่อไปจะเป็นจ o บ Specific Spec Training นะครับ การฝึกอบรมเฉพาะงานนะมันคืออะไรนะครับผมบอกว่าการฝึกอบรมที่จัดโดยนายจ้างนะครับหรือตัวแทนของเขาให้กับผู้ถือใบรับรองในแง่มุมของการทดสอบแบบไม่ทำลายเฉพาะปลิภัณฑ์ของนายจ้างนะอุปกรณ์อนรทีระเบียบการตรวจสอบแบบไม่ทำลายและโค้ดที่เกี่ยวข้องนะมาตรฐานข้อกำหนดและระเบียบปฏิบัติ การที่นำไปสู่การได้รับอนุญาตปฏิบัติการนะอันนี้จะเป็นเรื่องของ job specific training นะครับโอเคในส่วนต่อไป main method examination นะครับ main method examination นี่ก็คือ,เ,อ,อเขาเรียกว่าการสอบวิธีหลักนะครับการสอบวิธีหลักก็คือว่าการสอบข้อเขียนใน ระดับ3อันนี้เป็นระดับล้วนะครับไม่ใช่เป็นระดับ1และระดับ2นะครับการสอบระดับ3ก็คือว่าเขาบอกข,ข้อเขียนในระดับ3เนี่ยซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรู้ทั่วไปและความรู้เฉพาะของผู้สมัครและความสามารถในการเขียนระเบียบปฏิบัติการตรวจสอบแบบไม่ทำลายนะสำหรับวิศวะสำหรับวิธีการ n d t ตามที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมหรือผลิตภัณฑ์ที่ ต้องดำเนินการรับรองก็หมายความว่าเมนเมทอดเอ็กซ์เมนเนชันเนี่ยระดับสามต้องมีความรู้ความสามารถที่จะเ,เขาเรียก ment, เอชทับิทเมนตตัวโปรเ e เจอร์ขึ้นมาได้นะครับก็นี่คือเรื่องของเมนเมธอดเอ็กซ์เมนเนชันนะครับก็ยังไม่จบนะครับยังมีอีกหลาย คำสับเลยนะครับวันนี้ก็ใช้เวลามาเยอะพอสมควรนะฮะก็คงขอตัดไว้เพียงเท่านี้นะครับในตอนต่อไปก็เราก็มาคุยในเรื่องของคําจํากัดความกันอีกนะครับเพราะว่ามันสําคัญเหมือนกันนะถ้าเราไม่รู้เรื่องของคําจํากัดความต่างๆเนี่ยเราก็จะไปไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าในตัวข้อกาหนดเองเนี่ยเขาจะเรียกว่าคัดิเดตอย่างเงี้ยนะครับเร,เรียกว่าเซอร์ติฟิเคตนเรื่องเซอร์ติฟิเคชัน เรื่องของ examiner คืออะไรนะครับ invigilator คือใครนะครับ uh, main uh, examination method คืออะไรนะฮะอันนี้ก็เราต้องเข้าใจให้ค่อนข้างท่องแท้ก่อนแล้วเราไปฟังในข้อกำหนดหรือไปศึกษาข้อกำหนดเราก็จะทราบนะครับว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรแต่สำหรับภาคหรือตอนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ นะครับ c e r t i f y นะครับเป็นหน่วยงานรับรองที่พูดกันง่ายๆว่าอยู่บนท็อปเลยนะฮะอยู่ท็อปเหนือสุดแล้วก็จะมีการอนุมัติรับรอง Qualification Body ลงมาจาก Qualification Body ก็จะมีการอนุมัติอ่า uh, m i n a t i o n Center ก็คือศูนย์สอบนั่นเองนะครับเพราะนั้นในศูนย์สอบจำเป็นต้องมีบุคลากรที่มี l e v e l 3 นะครับซึ่งก็ไม่ในหมายความว่า,าจะต้องจ้างไว้ภายใต้ศูนย์สอบนะครับอาจจะเชิญบุคลากรที่มีระดับ3นะฮะมาเป็น examination center ก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าจะกำหนดไว้ใน Center เองเนี่ยบุคลากรที่เป็นระดับ3เนี่ยค่อนข้าง high level นะฮะค่าตัวอาจจะแพงนะครับเพราะนั้นก็นี่คือสิ่งที่ผมพูดไปในตอน42นะครับ วันนี้ขออนุญาตสวัสดีนะครับ